มาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เปิดปฏิบัติการจับลิงตึกครั้งใหญ่ตามแผนควบคุมประชากรลิง ซึ่งตอนนี้จับได้แล้วกว่า สามสิบ ตัวท่ามกลางประชาชนที่มาคอยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองลพบุรีและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกว่า ห้าสิบ คน ได้ดำเนินการติดตั้งกรงลิงขนาดใหญ่เพื่อดักจับลิงและเคลื่อนย้ายลิงตึกบริเวณด้านหน้าโรงแรมเอเชียร้านเส้งเฮงและตามตึกต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเบื้องต้นสามารถจับลิงได้ทั้งเพศผู้และเพศเมียรวมกันได้ สามสิบสาม ตัว ซึ่งปฏิบัติการเป็นไปด้วยความยากลำบาก ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะพยายามใช้เหยื่อล่อหลายชนิดแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่าลิงลพบุรีนั้นมีความฉลาดและเรียนรู้ได้เร็ว เมื่อเห็นเพื่อนติดกับดักก็จะเกิดความหวาดระแวง ไม่ยอมเข้าไปกินอาหารในกรงพร้อมกันทีละหลายตัว แต่ว่าจะสลับกันเข้ากรงทีละ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น ทำให้จากที่ตั้งเป้าจะจับลิงโดยปิดประตูใหญ่ให้ได้ลิงครั้งละ ห้าถึงสิบ ตัวในครั้งเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้จับได้แค่ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามมีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะจับลิง สองร้อยถึงสามร้อย ตัวไปจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ โดยลิงที่ถูกจับได้ในกลุ่มแรกก็จะเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลสนามภายในสถานอนุบาลลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรี เพื่อไปตรวจคัดกรองโรคชั่งน้ำหนัก ทำประวัติทำหมันและพักฟื้นหนึ่งคืนก่อนจะปล่อยเข้ากรงลิงรวมกับลิง ยี่สิบเจ็ด ตัวที่จับมาก่อนหน้านี้ หนึ่ง สัปดาห์ ตามแผนควบคุมประชากรลิง นายวีระขุนชัยรักรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติกล่าวว่าห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรำคาญใจจากลิง โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเคลื่อนย้ายให้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม ไม่สร้างความเดือดร้อนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตด้วยขณะที่นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมลงพื้นที่สังเกตการณ์พร้อมด้วยกองทัพสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าว และประชาชนที่ทราบข่าวก็มาคอยลุ้น และนำช่อดอกไม้น้ำดื่มมาคอยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยครับ